ช่วงเวลาจากนี้ไป ขอเชิญรับฟังรายการทิดบ้วนชวนคุยยามเย็น สนับสนุนโดยบริษัทสหายเกษตรเคมีภัณฑ์จำกัด เครื่องหมายตราปิรามิดยึดมั่นคุณภาพ มั่นคงคุณธรรม
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรเคมีภัณฑ์จำกัด
ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพ นาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับ เติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตรเคมีภัณฑ์
สวัสดีครับท่านผู้ฟังแฟนๆรายการที่เคารพรักทุกท่าน วันนี้ก็มาพบกับผมทิดบ้วนบางประมาอดิศักดิ์บ้วนกิยาพันธ์เหมือนเช่นเคยนะครับท่านผู้ฟังจะติดตามผลงานของทิดบ้วนบางประมาได้ในหลายรูปแบบด้วยกันนะครับ ตั้งแต่วันจันทร์จนกระทั่งถึงวันศุกร์ท่านฟังคลิปเสียงทิดบ้วนชวนคุยยามเช้าและทิดบ้วนชวนคุยยามเย็น 8.00 น.รอบหนึ่งและก็ 18.00 น.อีกรอบหนึ่งนะครับนี่ก็วันจันทร์ถึงวันศุกร์ ส่วนวันเสาร์วันอาทิตย์ ติดตามรับฟังตามติดทิดบ้วน ตามติดชีวิตและประสบการณ์ทิดบ้วนบางประมามาเล่าให้ฟังนะในวันเสาร์และวันอาทิตย์ในวันจันทร์วันพุธวันศุกร์ท่านติดตามทาง Facebook และ YouTube Facebook ก็สด วันจันทร์กับวันศุกร์ 1 ทุ่มครึ่งนะฮะ ก็ใช้เวลา1ชั่วโมง นะครับและวันพุธก็ 1 ทุ่มครึ่งและเราก็พูดคุยกัน1ชั่วโมงส่วนวันเสาร์และวันอาทิตย์นะท่านสามารถติดตามรายการทิดบ้วนชวนคุยทางช่อง 9 อสมท MCOT HD หมายเลข 30 นะครับนี่ก็คือที่ท่านจะติดตาม ทิดบ้วนบางประมาได้และสำหรับท่านที่ติดตามฟังทาง FM 100.5 นะฮะก็ติดตาม ที่ FM 100.5 วันอาทิตย์ เวลาเที่ยงครึ่งถึงบ่ายโมง และตั้งแต่บ่ายโมงถึงบ่ายสองก็จะเป็นการถ่ายทอดออกอากาศ สดในเครือข่ายของอสมททั่วประเทศนะครับนอกจากนั้นแฟน AM ก็ยังมีให้ฟังอยู่ทางสทร4จันทบุรีแล้วก็ เวลา 10:30 น.แล้วก็สวพ.พิษณุโลก 18:30 น.นะครับนี่ก็ติดตามได้และวันนี้ทิดบ้วนบางประมาก็มีเรื่องราวมาเล่าสู่กันฟังนะครับ เวลานี้เรื่องที่พี่น้องประชาชนคนทั้งประเทศ กลัวกันที่สุด โดยเฉพาะอย่างยิ่ง คนที่เขามีสตุ้งสตังแล้วเขาก็ มีที่มีทาง เขากลัวอะไรครับ เขากลัวภาษีครับ ประเทศไทยเป็นประเทศที่แปลกมาก ก็ไม่ได้แปลกนะก็คือว่า แต่ว่าไม่ค่อยเหมือนใครตรงที่ว่า ประเทศนี้ คนกลัวเสียภาษีที่สุด นะถ้าไปถามฝรั่งมังค่าว่า เขายินดีจะเสียภาษีไหมเขาบอกเขายินดีจะเสียเพราะอะไร เพราะว่าเมื่อเขาเสียภาษีไปแล้ว เมื่อไรก็แล้วแต่ที่เขาตกงานเขาไม่มีงานทำ หรือ เขาเกษียณอายุจากงานแล้ว เขามีรัฐสวัสดิการที่จะดูแลอย่างดี นะฮะ แต่ว่าผมก็เคยไปถามผู้คนในบ้านเราว่าทำไมถึงไม่อยากจะเสียภาษี เขาบอกว่า ส่วนใหญ่ที่ไม่อยากเสียเนี่ยก็เพราะเหตุว่า เห็นว่าภาษีที่เก็บไปจากราษฎรนั้น ถูกนำไปใช้ แล้วไม่เกิดประโยชน์ต่อราษฎรเท่าที่ควร อันนี้ท่านจะไปโกรธราษฎรที่ตอบมาว่าอย่างนี้ก็ไม่ได้นะ ก็เพราะอะไรก็เพราะว่าเขารู้สึกอย่างนั้น เขาคิดอย่างนั้น ทีนี้ก็ต้องย้อนถามไปถึงผู้บริหารบ้านเมืองว่า ไอ้ผู้บริหารบ้านเมืองนี่ คิดยังไง ถึงปล่อยให้คนเนี่ยเข้ามาพูดอย่างนี้ได้ ว่าคุณเอาภาษีเขาไปใช้อย่าง ไม่มีเหตุผล และไม่ถึงประชาชน นะครับ อย่างนี้เป็นต้นนะครับที่อยากจะเรียนย้ำ กับพี่น้องว่าคนก็กลัวทีนี้ เวลานี้ก็บอกว่า <coughs> เอา ที่ดิน ไปอยู่ในมือคนรวย กันนะแล้วก็บอกว่าไม่ใช้ประโยชน์เพราะฉะนั้นฉันจะเก็บภาษีให้มาก ไอ้ฉันจะเก็บภาษีให้มากมันก็มีสองเหตุผล เหตุผลที่หนึ่งก็คือว่าเพื่อให้เขาใช้ประโยชน์จากที่ดินให้เต็มเม็ดเต็มหน่วยให้เกิดประโยชน์กับแผ่นดิน หรือ หรือ ว่าฉันถังแตก ฉันต้องหาทางเก็บภาษีเอามาใช้ให้ได้มากที่สุดแล้วก็อันนี้ดูเหมือนจะเป็นอีกช่องทางหนึ่งที่ฉันจะเก็บได้ก็ไม่รู้ว่าเหตุผลจริงๆเนี่ยมันก็คืออะไร ทีนี้ถ้าเราย้อนดูว่า เวลานี้คนที่มีที่ดินหรือจะเช่าที่ดินเขาทำ ที่ทำการเกษตรอยู่เนี่ย เวลาผลิตสินค้าเกษตรออกมาแล้วเนี่ย ถามจริงๆว่าราคาสินค้าที่ผลิตออกมาเนี่ย มันขายได้ราคาดีไหม คำตอบก็คือบอกว่าราคาห่วยแตก <coughs> นะ ราคาห่วยแตกราคาไม่ดี แปลว่าอะไร สินค้ามากผู้ซื้อน้อย หรือเป็นเพราะว่า สินค้ามีแต่คนขายขายไม่เป็น หรือ ส่งออกต่างประเทศไม่ได้ มันก็มีคำถามต่อเนื่องอย่างนั้น ทีนี้ถ้าไอ้คนที่ทำอยู่ การค้าขาย ก็ขายไม่ค่อยจะได้อยู่แล้ว วันนี้ มีคน จะเอาที่ดินที่รกร้างว่างเปล่า มาทำเกษตรเหมือนกับที่เกษตรกรทำอยู่แล้วอีก ท่านว่าผลผลิตมันจะแบะแบนมากกว่าเก่าไหม แน่นอนที่สุดผลผลิตมันต้องเยอะกว่าเก่าแน่ๆ แล้วอย่างนั้นราคาสินค้าเกษตรมันจะตกไหม มันก็ต้องตกแน่ๆใช่ไหมครับ ด้วยเหตุนี้ทิดบ้วนบางประมาถึงบอกว่าเวลาคิดอะไรเนี่ยมันต้องคิดให้มันครบวงจร คิดแล้วมันต้องนึกถึงว่าผลกระทบที่มันจะไปกระทบด้วย นะฮะเพราะฉะนั้น ผมก็ไม่รู้รัฐบาลคิดยังไงแต่ผมเองนะ ผมก็บอกว่าเอาอย่างนี้ คนที่มีที่มีทางอยู่ นะก็อย่าไปทำเกษตรซ้ำกับที่ชาวบ้านเขาทำเลย นะไอ้เก่าก็ราคาก็ไม่ค่อยจะดีอยู่แล้ว ก็มาปลูกป่ากันดีกว่า มาทำวนเกษตรกันดีกว่า นะครับที่จริงในเรื่องนี้มันไม่ต้องรอให้ชาวบ้านก็บอกว่าเอาผมผืนไปปลูกป่าไปปลูกต้นไม้ บางที หญ้ามันรกขึ้นมาเนี่ยเขาก็หาว่าผมนั้นปล่อยเป็นพื้นที่รกร้างว่างเปล่าอีกแหละเพราะว่าวันนี้ ที่ที่มีอยู่มันก็มีต้นไม้ใหญ่ขึ้นอยู่เยอะแยะ เขาก็หาว่าปล่อยไว้เป็นที่รกร้างว่างเปล่า เนี่ยเพราะอะไรเพราะว่าไอ้รูปแบบของการทำการเกษตรแบบที่เรียกว่าวนเกษตรหรือว่าการปลูกป่าเนี่ย มันไม่มีการใส่ใจไง เจ้าหน้าที่เผลอๆยังไม่รู้จักด้วยซ้ำไปเห็นชาวบ้านเขาปลูกป่าปลูกต้นไม้แบบป่าอนุรักษ์ ไปเหมารวมเหมาเข่งว่าเขาปล่อยเป็นที่ดินรกร้างว่างเปล่ายังไงฉันก็จะเอาภาษีแหละ อย่างนี้เพราะฉะนั้นจริงๆเนี่ยผมก็ร้องขอไปยังผู้บริหาร กระทรวง หรือผู้เกี่ยวข้องเนี่ย ท่านนั้นนะต้องเป็นคนออกมาพูด ท่านนั้นนะต้องเป็นคนออกมาเชิญชวน ว่าคนที่มีที่รกร้างว่างเปล่า ขอให้นำที่ดินมาใช้ประโยชน์ และถ้าใครเอาพื้นที่มาปลูกป่าปลูกไม้โตเร็วปลูกไม้โตช้าขอให้เป็นป่าก็แล้วกัน เราจะลดภาษีให้กับท่าน นะฮะ เก็บเท่ากับเกษตรกรนั่นแหละแต่ว่าเชิญชวนว่าถ้าเผื่อใครปลูกป่าอาจจะมีรางวัลพิเศษอะไรอย่างนี้ ชาวบ้านก็จะได้โอ้ดีแล้วเราจะได้ไม่เอาที่ของเราที่มีเนี่ยไป แย่ง เพื่อการผลิตกับเกษตรกร นะแล้วบ้านเมืองก็จะมีประโยชน์มีป่าไม้มาก ไม้ก็มีประโยชน์และถ้ายิ่งทำเป็นธุรกิจได้ เราก็คิดถึงเรื่องระบบไม้ครบวงจรตัวอย่างเช่นปลูกไม้ยางพาราพันธุ์ที่ให้เนื้อไม้ปลูกเพื่อจะตัดใช้ไม้อย่างเดียวอย่างนี้นะฮะ ก็นำไปสู่การแปรรูปทำโต๊ะทำเฟอร์นิเจอร์หรือจะทำอะไรอะไรก็แล้วแต่ ท่านพี่น้องครับ เวลานี้เนี่ยทิดบ้วนบางประมาก็ได้รับคำปรึกษาเยอะ จากคนที่ มีที่ แล้วจะทำยังไงถึงจะเอาที่มาทำเกษตรได้ หรือจากคนที่ไม่ได้มีที่ แต่มีคนให้ที่ เอาให้มาทำอะไรให้มาทำเกษตร แล้วเจ้าของที่จะได้อะไร เจ้าของที่ได้ประโยชน์ว่าไม่เสียภาษีมาก นะคนไม่มีที่ไปได้ที่มาได้เอามาทำเกษตร แต่เรื่องนี้ก็อย่าวางใจนะ อย่าวางใจนะ เพราะถ้าไม่ใช่ที่เราสมมติเราไปปลูก อะไรก็แล้วแต่เนี่ยท้ายที่สุดพอเจ้าของที่เขาเห็นว่ามันสวยมันงามเขาอยากจะทำต่อถ้าคุณไม่ทำสัญญากันให้มันดี มันก็จะกลายเป็นว่าเจ้าของที่ก็บอกว่างั้นขอเอาที่คืน นะครับขอเอาที่คืน พอขอเอาที่คืน แล้วไงมันก็มีเรื่องทะเลาะกันอีก นะครับนี่ล่าสุดนะครับ ก็มี คนเข้ามาตามผมบอกว่าเขามีที่รกร้างว่างเปล่าอยู่ นะฮะวันนี้เขาอยากจะปลูกบัว นะแล้วบัวที่ว่านี่ก็คือบัวหลวงเนี่ยนะครับ ที่จะ ปลูกขาย นะครับแล้วก็ชวนทิดบ้วนบางประมาไปดูครับ นะไปดูก็เขาอยู่แถวแถววังน้อย เขาก็ว่ามีคนเนี่ย นะซึ่งเป็นเจ้าของที่ อนุญาต ให้ ปลูกได้ แต่วันนั้นที่ไปผมก็ไม่กล้าไปละลาบละล้วงที่จะบอกว่า เฮ้ยคุณไปทำสัญญากันให้มันดีนะ ไปทำหนังสือกันให้มันดีว่า คุณจะ ให้ ทำการเกษตรกี่ปี
นะคุณถึงจะเอาคืน เนี่ยนะครับ ทีนี้ไอ้ที่เขาไปทำกันเนี่ย เขาก็เข้าหุ้นกันนะ เขาเข้าหุ้นกัน คนหนึ่งก็เป็นช่างกล้อง คนหนึ่งก็เป็น กัปตันขับเครื่องบิน อีกคนหนึ่งก็เป็นเพื่อนของช่างกล้อง เขาก็รวมกันหลายหลายหุ้น3หุ้นมั้ง นะแล้วเขาก็ลงทุนปลูกบัว นะครับวันที่ผมไปดู ก็ปรากฏว่าเขาก็ไปซื้อพันธุ์ จากผู้ที่ปลูกบัวอยู่แล้ว แล้วก็จ้างเขาปลูกด้วยนะ ก็ปรากฏว่า เขาก็ปลูกได้ ผมก็ทราบข้อมูลมาเขาก็บอกว่า อันนี้เขาซื้อต้นพันธุ์มา หลายหลายบัวนะ ปลูกต้นละ10 บาท นะต้นละ10 บาท แล้วก็ค่าปลูกอีก2 บาท นะครับอ่ะผมก็ว่าโอเคก็ดีเพราะว่ามือใหม่หัดขับ มีมือเก่าชำนาญการขับก็คือคนที่เขาเป็น เกษตรกรที่เขาปลูกบัวอยู่ มาปลูกให้คิดค่าจ้างปลูก ผมก็ถามว่าสุดท้าย แล้วไอ้ดอกบัวที่มันออกมาเนี่ย คุณจะขายให้ใคร เขาก็บอกว่าคนที่มาปลูกเนี่ย เขาก็รับซื้อ แล้วคนที่มาปลูก ก็เป็นทหารนะ เป็นทหารอากาศครับ นะอาชีพหลักเป็นทหารอากาศ อาชีพรองซึ่งกลายเป็นอาชีพหลักก็คือปลูกบัวครับพี่น้องครับ เขาบอกว่าเนี่ยไอตอนประเพณีโยนบัวที่จังหวัดอะไรอ่ะ สมุทรสาครหรือสงครามอะไรเนี่ย นะ เขาบอกว่าทางนู้นน่ะ สั่งดอกบัวเข้ามา 30,000 ดอกนะ แต่ว่าเขาหาให้ไม่ได้ เขาหาให้ได้แค่ 10,000 ดอก เนี่ยเพราะฉะนั้นคนปลูกบัวกะให้ดีเก่งให้ดีให้ตรงวันโกนวันพระหรืออย่างประเพณีโยนบัวอย่างเงี้ยนะ ก็เรียกว่าตลาดดี นะครับผมก็ไปดูพื้นที่ไอ้รอบๆพื้นที่ที่เขากำลังจะทำนาบัวกันนี่ มันก็เป็นร่องคูน้ำเล็กๆป่าก็ที่อาศัยอยู่ก็ลุกขึ้นมาผลุดโหหายใจ แล้วก็ในน้ำก็มีคราบ น้ำมันเต็มไปหมด ผมบอกแล้วนี่มันอะไรเนี่ยน้ำนี่มันมาจากไหน เขาบอกว่ามีใครต้อนวัวควายอะไรมาแถวนี้ก็ไม่รู้ เสร็จแล้วก็ตั้งแต่นั้นมาน้ำตรงนี้ก็เสีย อ้าวไอ้อย่างนี้ก็แปลว่า ต้อนวัวต้อนควายมาแถวนี้ เสร็จแล้วมันคงจะเอาน้ำมันเครื่องหรืออะไรก็สักอย่างหนึ่งละ มาเทไว้น้ำก็เสียผมบอกนี่อย่าให้น้ำไอ้นี้นะ มันเข้าไปในนาบัวนะ เพราะว่าอย่านึกว่าบัวเนี่ย ปลูกอยู่ในน้ำ แล้วมันอยู่ในน้ำยังไงก็ได้นะ น้ำมันต้องสะอาดนะไม่ใช่น้ำเน่านะ เพราะถ้าเป็นน้ำเน่า บัวก็ไม่เจริญเติบโตครับ
นั้นการที่ปล่อยให้ใบบัวเน่าอยู่ในน้ำนะนึกว่ามันเป็นปุ๋ย ไม่ใช่นะครับ นานไปน้ำมันจะเน่าเพราะฉะนั้นบัวต้องมีการถ่ายน้ำบ้างก็จะเป็นการดี นะครับนี่ก็เห็นว่าเขาก็สารวนกับการที่จะต้องหาเครื่องมาสูบน้ำที่เสียเนี่ยออกไปจากพื้นที่ นะฮะ อันนี้ก็เอามาเล่าให้ฟัง ทีนี้ ผมก็ไปบรรยายให้ฟังตั้งแต่ว่า เวลาที่คุณจะปลูกบัว ให้ดีเนี่ย คุณต้องยอมที่จะเตรียมดิน ให้ดีให้ปลอดวัชพืช เตรียมยังไงครับ สมมติว่าหญ้ามันรกๆอยู่เนี่ย คุณก็ยอมไปเอาสารไกลโฟเซต มาฉีดพ่น นะฮะ ฉีดพ่นเข้าไป อ้าวฉีดแล้วพวกส่วนใหญ่ตาย เอาน้ำใส่ให้ ไอ้พวกที่มีรากมีเง่ามีหัวมีใต้ดินที่มันยังไม่โผล่หัวขึ้นมา มันก็โผล่ขึ้นมาเอาฉีดอีกรอบนึง คราวนี้เริ่มเกลี้ยงแหละ พอเกลี้ยงก็ไถดิน กลบ หมกหมัก เศษหญ้าแห้ง ใบไม้แห้ง นะทั้งแห้งทั้งสดหมกหมักลงไป เอาน้ำเข้าไปใส่ล่อ ดูซิมันมีอะไรขึ้นมาอีกไหมเอามีขึ้นย่ำอีกที คุณยอมเสียเวลานะ เตรียมดินให้มันดีจริงๆ นะครับ มันก็จะ เรียกว่า ไม่ต้องมานั่งแก้ปัญหากันในภายหลัง ทีนี้ผมก็บอกว่าจริงๆเนี่ยนะไอ้บัวหลวงเนี่ย มันไม่ต้องมีน้ำหล่อมันก็ขึ้นได้นะ ถ้าไหลมันนั่นเนี่ยมันแทงขึ้นมาบนดินชื้นๆฉ่ำๆนี่แหละ มันขึ้นได้ แต่ที่เราหล่อน้ำไว้เนี่ย เราไม่ต้องการให้หญ้ามันขึ้น นะครับแต่ว่าไอ้วัชพืชน้ำผักปอดนาพวกกกพวกสาหร่ายตะไคร่อะไรนี่ มันก็ยังขึ้นได้ นะครับ ผมถามคนที่ปลูกบอกว่าเอาแล้วที่คุณปลูกเนี่ยคุณใส่ปุ๋ยยังไง เขาก็บอกเขาก็เอาปุ๋ยหว่านลงไปในนาเลย ผมบอกอย่างนั้นถ้ามันไม่ค่อยมีวัชพืชมันก็ดีนะ แต่ถ้ามันมีวัชพืช พวกสาหร่ายตะไคร่ อะไรต่ออะไรอยู่เยอะ ถ้าคุณหว่านอย่างนั้นไอ้พวกนั้นมันก็ เจริญงอกงามดี ผมก็เลยแนะนำในสิ่งที่ยังไม่มีคนทำหรอก ผมบอกว่าตามหลักการแล้วเนี่ย เราควรจะเอาปุ๋ย นะฮะปั้นเม็ดหรือจะห่อกระดาษแล้วแต่แล้วก็ฝังไปที่โคนกอบัวก็คือควรจะฝังดินฝังดินฝังดิน
นี่ถ้าหากว่ามีไอ้เครื่องแจ๊บ ไอ้แจ๊บแบบที่เขาปลูกข้าวโพดอ่ะ คุณก็เอาปุ๋ยใส่ลงไปในเครื่องแจ๊บแล้วคุณก็เอาแจ๊บเนี่ยไปทิ่มดิน ให้มันตกแล้วก็ทิ่ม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 ไปอย่างนั้น ผมว่าแบบนั้นน่ะ มันจะทำให้ วัชพืชเนี่ยมันไม่มาแย่งอาหารการกินมันก็จะทำให้บัวเนี่ยได้โดยตรง ผมไปแนะวิธีประหยัดต้นทุน ด้วยการที่ถามเขาว่า แล้วเวลานี้คุณปลูกบัวคุณใช้ หยูกยา เท่าไหร่เขาก็บอกว่าอันนี้คนที่มารับจ้างปลูกแล้วเขาปลูกบัวอยู่แล้วนะ เขาบอกว่าเขาก็ฉีดยาทุกอาทิตย์เลย ผมบอกเฮ้ยมันเยอะไป จริงๆคุณก็ ฉีดสัก เดือนละครั้งก็น่าจะพอมั้ง นะแต่ว่าเคล็ดลับสำคัญก็คือว่าเนื่องจากว่า เขาก็ถามว่ามันมียาอะไรไหม ที่แบบว่ามันลดแรงตึงผิวได้ โดยไม่ต้องผสมยาจับใบผมบอกไม่มีหรอก ถ้าคุณปลูกบัว คุณก็จะต้องใช้หยูกยาอะไรก็แล้วแต่ คุณก็จะต้องมีสารจับใบเข้าไปด้วย เพื่อลดแรงตึงผิวนะยามันจะได้จับติดอยู่กับใบ นะแต่ผมบอกว่าถ้าไม่อยากใช้หยูกยานะ เวลาคุณลงไปเก็บดอกบัวเนี่ย คุณก็ต้องหาคนเนี่ยวักน้ำ สาดขึ้นบนใบบ้างใต้ใบโดยเฉพาะใต้ใบอ่ะ เพราะอะไรครับเพราะศัตรูของบัวหลวงตัวสำคัญก็คือเพลี้ยไฟครับ นะฮะอ้าวหรือที่นี้ถ้าบอกว่าไม่วักน้ำถ้าอะไรอย่างนั้นท่านก็จะต้องมีสารป้องกันกำจัดเพลี้ยไฟอย่างเช่นแอเซนอย่างนี้เป็นต้นนะ เอาไปฉีดพ่นเพื่อไม่ให้บัวหลวงเป็นใบกระโถน นะครับ ทีนี้ก็นอกจากเพลี้ยไฟมันก็ปราบหนอนอื่นอยู่ได้ด้วยอยู่แล้ว นะไอ้พวกหนอนเหนินมันก็จะไม่ค่อยมี นะครับทีนี้ถ้าเบื่อว่าวันไหนบัวมันเดินจนแน่นไปหมดแล้ว นะมันหลายปีแล้วเป็นปีแล้วมันแน่นเพราะว่าบัวพวกบัวหลวงนี่มันเป็นพวกที่เดินไหลมันเดินไปตามแนวราบ นะพอมันแน่นมาก นะครับเราก็อาจจะต้อง ไขน้ำออกแล้วก็ย่ำใหม่ นะมันขึ้นมาเนี่ยนะครับ พี่น้องครับทีนี้ไอ้เพลี้ยไฟเนี่ยคนจะไปมองที่ใบอย่างเดียวความจริงเนี่ย ถ้าดอกมันออกมานะดอกตุ่มๆนะ ถ้าเพลี้ยไฟมันดูดกินน้ำเลี้ยงไอ้ตรงก้านดอกดอกนั้นจะเหี่ยวไปเลยนะ จะเหี่ยวแห้งคาต้นไปเลย เพราะฉะนั้นปลูกบัว ก็ต้องหมั่นชำระ ใบบัวที่มีใบกระเป็นใบกระโถนมีหนอน นะถ้าใช้วิธีลงไปทำอะไรได้ก็ทำ นะแต่หรือว่าจะใช้หยูกยาก็ ดู ทีนี้เขาบอกว่าเดี๋ยวนี้การส่งไปเขาก็ต้องมีการตรวจเช็ค ว่ามันมีสารอะไรต่ออะไรตกค้างอยู่หรือเปล่า แต่ความจริงอย่างบัวนี่มันไม่ได้คนไม่ได้กิน นะฮะมันก็ไม่ได้ซีเรียสมาก แต่อย่างไรก็แล้วแต่ถ้าเราใช้สารที่มันมีฤทธิ์อยู่7วันเราก็ควรจะเก็บผลผลิตไปหลังจาก ผ่านไปแล้ว 7-10 วันอย่างนี้นะครับนี่ก็เป็นประสบการณ์ที่ ชาวบ้านที่เขาจะปลูกบัว แล้วก็ ให้ทิดบ้วนบางประมาไปแนะนำครับ
ก่อนจากกันในวันนี้นะครับท่านผู้ฟังที่เคารพ ก็ขอฝากท่านผู้ฟังว่า เมื่อท่านได้ฟังแล้ว ท่านมีความคิดความเห็นเป็นประการใดมีคำถามอะไรไหมที่อยากจะถามเพิ่มเติม หรือท่านจะแนะนำรายการว่าอยากจะฟังเรื่องอะไรอยากให้ทิดบ้วนบางประมาคุยเรื่องอะไรและมีปัญหาอะไรนะครับ ท่านสามารถที่จะฝากข้อความส่งรูปส่งภาพ นะฮะ ปัญหาต่างๆรวมทั้งภาพที่จะนำมาโชว์กันเนี่ยนะครับ โดยใช้ ID Line นะครับ 0819815881 นะครับขอย้ำว่ากรุณาฝากเป็น ข้อความไลน์ไว้นะจะสะดวกที่สุดนะพยายามหลีกเลี่ยงการโทรนะครับเนื่องจากว่าบางครั้ง ทีมงานของเราก็มีภารกิจอาจจะรับโทรศัพท์ของท่านไม่ได้ตลอดเวลาขอความกรุณาว่าส่งไลน์ไว้ดีที่สุดเลยนะครับ แล้วก็วันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณ ท่านผู้ฟังแฟนๆรายการที่เคารพที่จะช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็บอกต่อๆไปยังญาติสนิทมิตรสหายถ้าหากว่าท่านเห็นว่าสิ่งนี้มีคุณค่าควรค่าแก่การที่จะช่วยกันเผยแพร่กันต่อไปในวงกว้างนะครับ
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรเคมีภัณฑ์จำกัด ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพนาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับเติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตรเคมีภัณฑ์